สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับงานกีฬาสีของโรงเรียนมาเรียลัยนะคะ เป็นระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 วันนี้น้องน้ำฟ้าได้ถือป้ายโรงเรียนด้วยค่ะ น้องฟ้าอยู่สีชมพูฟรุ้งฟริ้งนะคะโบกมือทักทายคุณแม่ค่ะ อันนี้เป็นพี่อนุบาล 3 ที่ถือป้ายนะคะ แล้วก็ต่อด้วยอนุบาล 2 อนุบาล 1 น้องๆก็ต้องต่อข้างหลังเลย เพราะน้องๆยังงงกันอยู่ว่าทำอะไรกัน เป็นครั้งแรกของเด็กๆนะคะ ที่ได้ร่วมกิจกรรม การทำกีฬาสีแบบนี้ อันนี้กองเชียร์แล้วก็นักกีฬาเดินตามกันมาเลยค่ะ ดูซิวันนี้จะได้เหรียญกันสักเท่าไหร่นะ สงสัยจะได้เหรียญทองกันเยอะแน่เลย เห็นทุกคนตั้งใจกันมากนะคะ ที่จะมางานวันนี้ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ มาแล้วเคลื่อนทัพนักกีฬากันมาแล้วค่ะ น้องที่ถือป้ายชื่อว่าน้องเอย่านะคะ เป็นน้องที่อยู่ห้องอนุบาล 1/2 เป็นเพื่อนของน้องน้ำฟ้า มาแล้วค่ะโบกมืออีกแล้วค่ะ น่ารักมากเลย ลูกสาวใครเนี่ย มีเพื่อนๆของน้องฟ้าด้วย มีน้องปังปอน มีน้องน้ำฟ้า น้องเบลล่า น้องน้ำใส น้องน้ำฟ้าสนุกไหมคะ เป็นยังไงวันนั้นสนุกไหมเอ่ย สนุกไหม สนุก ร้อนไหมคะ ร้อน ร้อนเนาะ นี่ไง เสร็จจากพิธีเปิดแล้วค่ะ กำลังจะกลับเข้าเต็นท์นะคะ เด็กๆดูเหนื่อยมากเลยค่ะ แดดร้อนมาก ดูน้องน้ำฟ้าสิคะ เหงื่อเต็มหน้าแล้ว ไม่ไหวแล้วค่ะ หนูไม่ไหวแล้วค่ะคุณแม่ สีชมพูสู้สู้ เดินไวๆหน่อย อ้าวล้มซะแล้ว ล้มไหม ไม่ล้ม กลับเข้าเต็นท์กันเลยค่ะ สีชมพูฟุ้งฟิ้ง